ตอนนี้ฮะเราอยู่กับ Ferrari Dodici Cilindri ครับผมโอ้โหนี่ฮะเป็นเครื่องยนต์นะฮะ วี สิบสอง นะครับ แปดร้อยสามสิบ แรงม้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Ferrari Cilindri คันนี้มีอะไรเด็ด ตามไปดูกันครับ เรามาดูรายละเอียดนะฮะของ Dodici Cilindri คันนี้นะครับผม ชื่อเรียกยากนะเพื่อนๆฮะ Dodici มันแปลว่า สิบสอง เพื่อนๆฮะแล้วก็ Cilindri มันมาจากมันเป็นอ่า cylinder มันคือลูกกระบอกสูบเพื่อนๆฮะมันก็คือ วี ทเวล ครับเครื่องยนต์ของคันนี้ครับเป็น วี ทเวล สิบสอง สูบนะครับผมที่เป็น N A ต้องบอกว่ามันเป็น N A เพราะว่ามันไม่มีเทอร์โบไม่มีมอเตอร์ ไม่มีอะไรทั้งนั้นเป็นหายใจด้วยตัวเองเพื่อนๆไม่มีเทอร์โบไม่มี supercharge ฮะเป็นเครื่องยนต์ N A นะครับผมที่โหเรียกว่า แปดร้อยสามสิบ แรงม้าแรงทีเดียวและเสียงเนี่ยผมผมบอกเลยว่า Ferrari คันนี้ไม่ได้เป็น Ferrari ที่เร็วที่สุดแต่มันเป็น Ferrari ที่โหเสียงทรงพลังที่สุดแล้วฮะที่ได้ยินมานะฮะก็เมื่อกี้นะครับเราไปได้ลองขับมาเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะฮะแต่ตอนนี้เรามาดูรอบๆรถอยู่นะครับรอบๆรถนะดูหน้าตาครับออกแนวแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะครับก็ได้แรงบันดาลใจมาจากไอ้สามหกห้า จี ที บี โฟร์ นะครับผมซึ่งเป็นรุ่นคลาสสิกของของทาง Ferrari นะฮะผมเราสังเกตได้ว่าดูหน้ารถจะยาวนะครับเพราะว่าเครื่องเครื่องของคันนี้นะครับอยู่ด้านหน้านะครับเป็น mid front นะครับผมคือส่วนมากจะอยู่ข้างหลังล้อหน้านะครับผมทำให้จุดศูนย์ถ่วงเนี่ยดีนะครับทำให้ balance ของรถเนี่ยดีนะครับผมนะด้านหน้าก็ประมาณนี้เพื่อนๆฮะดูสวยงามดูคลาสสิกมากตามมาดูตรงด้านข้างครับเพื่อนๆฮะคันนี้นะเป็น ที่เขาเติมออปชั่นมาแล้วครับเพื่อนๆฮะจะเห็นสังเกตได้ว่าตัวสีดำพวกนี้จะเป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับเป็นตัวที่เติมออปชั่นมาแล้วคันนี้ห้าสิบกว่าล้านเพื่อนๆฮะเขาเขาเติมออปชั่นมาแล้วแต่ถ้ารุ่นเริ่มต้นของเจ้า Cilindri นะครับตัว Spider คันนี้นะครับสไป Spider คันนี้จะเปิดประทุนได้อยู่ที่บอกนะครับก็จะอยู่ที่ สี่สิบสามจุดแปด ล้านนะฮะก็เรียกว่า ราคานะฮะค่อนข้างที่จะ สูงกว่าเจ้าตัวคูเป้นะครับที่อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเอ็ด ล้านประมาณนี้นะครับก็มีสองรุ่นนะเป็นเป็น Spider กับคูเป้นะครับตัวเริ่มต้นนะฮะมาด้านข้างนะครับตรงนี้ก็เป็นกระจกมองข้างที่ใส่ออปชันเข้ามาเหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัวคาร์บอนไฟเบอร์มาทั้งหมดทั้งลำเลยนะครับเพื่อนๆฮะสังเกตหน้าเขาจะยาวนะครับท้ายก็จะสั้นนะครับลงมานะครับ ตัวยางนะครับก็จะให้เป็น สาม หนึ่ง ห้า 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 ยี่สิบเอ็ด นะครับผมมีมาให้นะครับผมเป็น คาร์บอนนะครับคันนี้นะเป็นล้อ front นะครับเป็น center lock ด้วยนะครับผม โอ้โห สวยงามทีเดียวอีกหนึ่งจุดนะที่สำคัญครับของเจ้าคันนี้นะครับก็คือเจ้า Active Spoiler นะครับที่เวลาเราวิ่งที่ใช้ความเร็วสูงเนี่ย Active Spoiler คันนี้ จะเปิดสองฝั่งนี้นะเพื่อน แปลกดีนะครับ ปกติเราจะเห็นที่เปิดทั้งแผง อันนี้เปิดแค่สองฝั่งซ้ายกับขวา เวลาเราวิ่ง หรือว่าเวลาที่เราเบรกหนักๆนะครับผม Active Spoiler ตรงนี้นะครับจะเปิดนะครับ จะเปิดนะครับผม ตัว Diffuser ด้านหลังก็มีมาให้แบบนี้เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่า ไฟท้ายของเจ้า Cilindri คันนี้นะครับผมเป็นแนวนอนนะครับ ผมก็จะดูแปลกตานะครับ ดูทันสมัยนะครับ ไม่ใช้ไฟวงกลมแบบเมื่อก่อนแล้วนะฮะผมนี่คันนี้เลยเห็นปะ เนี่ย Cilindri Spider นะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่น Spider นะครับเปิดประทุนนะครับเพื่อนๆนะครับท่อนะครับจะเป็นแนวนอนรับกับ ไฟท้ายนะครับที่เป็นแนวนอนเช่นกันนะครับเพื่อนๆฮะนี่เราเปิดประทุนให้ดูนะครับผมในรุ่น Spider นะครับที่เปิดประทุน จะไม่สามารถ เปลี่ยนเติมออปชันเปลี่ยนออปชันตรงนี้ได้นะครับในรุ่นคูเป้จะสามารถเปลี่ยนออปชันตรงนี้ได้ที่ให้ไปเป็นกระจกหรือจะเป็นตัวคาร์บอนไฟเบอร์ทำได้แต่คันนี้เนื่องจากเขามีหลังคาที่สามารถพับเก็บตรงนี้ได้นะฮะก็ตรงนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมนะประมาณนี้เพื่อนๆฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดู ภายในกันครับไปครับ เราเข้ามาอยู่กันที่ภายในของเจ้าตัว Cilindri นะครับ Spider คันนี้นะครับผมก็เปิดประทุนให้ดูกันเลยนะครับผมนะหน้าจอตรงกลางนี่นะครับก็เป็นสิบนิ้วแล้วเพื่อนๆฮะแล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านะครับผมนะก็สามารถ Android Auto Apple CarPlay ได้หมดนะครับแล้วก็สามารถทัชสกรีนได้เลยนะครับไม่ต้องมา โยกโยกมาตรงหน้าจอตรงนี้นะครับผมเพราะว่าใช้งานค่อนข้างลำบากนะครับรุ่นก่อนหน้าตัวนี้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะมีที่วางแก้วให้หนึ่ง หนึ่งจุดตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับนะ ก็มี Paddle Shift นะครับที่ ตกแต่งมาเรียบร้อยเติมออปชันใส่ออกมาเรียบร้อยนะครับเบาะคันนี้เป็น bucket seat นะครับผมแต่ตัวที่ รุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นเบาะแบบนุ่มๆธรรมดานะตัวนี้เขาใส่ออปชันเข้ามาให้เราดูว่าเขามีออปชันแบบนี้นะนะก็เพื่อนๆก็ไปเติมเอาเองนะครับนะด้านบนนะครับเป็นหนังนะครับบุหนังเดินด้ายสีเหลืองนะครับผมคอนเซ็ปต์ของนี้คือ เหลืองดำนะครับผมแต่เพื่อนๆไปแต่งได้ตามใจเลยนะฮะตัวนี้เป็น nubuck นะครับผมเป็น nubuck นี่มีช่องเก็บของเก็บของให้นะครับผมหน้าจอสิบนิ้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับตัว control เกียร์นะครับอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมสตาร์ทอยู่ตรงพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะสังเกตได้ว่าเป็น D shape นะครับแล้วก็ปุ่มต่างๆที่เยอะแยะวุ่นวายของ Ferrari เนี่ยหายไปแล้วนะครับก็จะเป็นเหมือนใช้งานง่ายขึ้นนะครับผมเป็นพวกปรับชงปรับโช้คนะครับพวกปัดน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยเปิดไฟนะครับอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ Paddle Shift อยู่ตรงนี้นะครับผมนะประมาณนี้สำหรับภายในนะครับของเจ้าตัว Cilindri คันนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านล่างนะครับว่ามันขับแล้วเป็นยังไง ไปครับ เป็นยังไงครับคุณผู้ชมฮะก็เรียกได้ว่าดีไซน์ทรงคลาสสิกแบบนี้แล้วเครื่องยนต์นะครับ วี สิบสอง นะครับ N A นะครับที่โหเหมาะสมต่อเป็นการสะสมไว้ในโรงรถของคุณหรือเปล่านะฮะก็ อย่าลืมนะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Garage Life Thailand นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ